แต่เมื่อวานช็อตที่แม่งถือปืนกิ้งหน้าปล่อยแม่งรอดไปแล้วอยากรู้จะพูดว่าอะไร
ไอ้ตอนไอ้ในสอนอเหรอ
เออ ถ้าปล่อยแม่งรอดไปเดี๋ยวผมจะพูดว่าอะไรวะ ล็อกจิตตอนนั้น
ทำไมในสอนอมีอะไรเมื่อคืน
ก็จี้มาเปิดประตูไง
มันมันจี้จี้มันเปิดประตูแล้วมันก็วิ่งเข้าประตูแล้วก็กดล็อกแล้วก็
กดล็อกไว้ล็อก
อ๋อก็ไป
คว้าลูกซองมา
ไว้
ปิดนะเอาก็ปิดไว้เหรอ
เออแต่มี
เออเออ
เอาใช่เหรอ
ผมหลุดเข้าไปไงผมหลุดเข้าไปทัน
ทำ ทำด้วยเหรอ
ทัน
ถามผม
โอ้โหอีกแม่
มีผมหลุดไปกับใครไม่รู้คนหนึ่งอ่ะแล้วไปแทงมันสลบ
สุดตีน <laughs> สุดตีน
ผมกับพี่โบ๊ทมาผมกับพี่โบ๊ทหลุดเข้าไป
โอ้โห
ไอ ไอมึงเห็นทางที่แบบว่าเปิดประตูแล้วจะวิ่งลงไปข้างใต้สอนอได้ปะล่ะเออ
อ่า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 
มันเสร็จมันก็ล็อกปุ๊บกระโดดลงไปข้างล่างแล้วก็ควักควักลูกซองมั้งแล้ว
ล็อกเลยอ่ะ
โอ้โหไอ้
ยิง
นั่นแหละแล้วมันก็ไปพูดว่ามันตั้งใจทำแบบนั้น
เหี้ย
เพื่อให้เพื่อนมันหนีไป คนล็อกปากประสาทจัด
อ้าวงอกเบอร์กันมาแล้วเหรอ
ออกแล้วครับพี่วันประเทศหลีครับ
กูม
เฮ้ยมีคนลีงนะมีคนลงนะ
กูมีความลับอะไรจะบอกให้ฟัง
ไอ้ม้าหมุนมีคนลงด้วย
ความแบบอะไรครับพี่
ครับ
คือเมื่อคืนกูไปเป็นแวมไพร์มาเว้ย
เกลียดง่ายอีกแล้วไอ้เหี้ย
กูจะบอกให้ว่า
อ่ะท่านหน่อยพี่ชาย
พี่เอ็นว่าไป
เหนือมันเหนือมนุษย์ในโลกนี้มีอยู่จริงพวกมึงอย่าล้อเล่น
มี มีอยู่จริงเหรอ
เย็นมึงมึงตัดไปเลยมันบ้า
เออไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
แล้วก็เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็มาเข้ามาในที จี เอ แวมไพร์เชื่อกูดิ
เราเป็นหมดบทแวมไพร์เหรอ
แม่ลบหลู่
ดูหนังมาเหรอสรุป
บทแวมไพร์
ไอ้สัตว์
บ้ามันเลี้ยน
สรุปดูหนังมาเยอะเหรอ
กูปิดความลับนี้มานานแล้วแต่พอกูบอกพวกมึงพวกมึง
ไม่เชื่อเหรอ
โอ
ลบหลู่
้
โด
มึงรู้ป่าวว่ากูอยู่โลกนี้มาเป็นพันปีแล้วนะเว้ย
เหมือนกับคนแบบมึงพอเหอะไอ้แม่
ยังไม่หยุดอีกเหรอ
เจ็ดแม่ได้
พอว่ะพี่ก็พอเหรอพี่พี่พอว่ะ
ยังยังอีกเหรอ
พี่พอว่ะ
เดี๋ยวเมื่อวานไปเป็นแวมไพร์มาวะ
ไม่ที่กูตัดสินใจบอกนี่คือ
วันนี้กลับมาปวดหัวเลย
กูเห็นพวกมึงว่า อยู่ด้วยกันมานานที่แบบไว้ใจ
มึงบ้ามึงไม่อยู่นานคุยมึงบ้าไอ้สัตว์ไปหาหมอซะ
อ่ะ มึงจะเป็นสายเลือดเดียวกูหรือเปล่ากูพูดแค่นี้
โอ้ย
เน็ตฟลิกเหรออันนี้อันนี้ Netflix
เออพี่ดูเรื่องอะไรมาดีกว่า
เรื่องอะไรเนี่ย
มึงอยากเป็นสายเลือดเดียวกูไหมแต่มีข้อแม้นะ
ตอนไหนตอนไหนเดี๋ยวไปดูตอนไหนเดี๋ยวไปดู
เออ
ถ้าสมมติว่ามึงเป็นสายเลือดเดียวกูเนี่ย
เรื่องอะไร ครับ
แล้วถ้าสมมติว่าวันหนึ่งกูถูกฆ่าตายพวกมึงก็จะตายตามกูไป
เอาว่าไป
อะไรวะน่ะ
บ้าเลยไอ้เหี้ยเออ
มาเลย
เออบ้า
ทำไมทำไมดีวะตายทำไม
ผมชอบอ่ะ
เมื่อวานตอนกูเดินอยู่แถวๆข้างถนน
ยังอีกยังอีกเหรอ
อ่ะซะหน่อย
เอาไปว่าไป
ตอนที่กูหาเหยื่อแม่งก็หัวเราะกูแบบนี้แหละ
อ่ะ ครับ ได้ไงแล้วต่อมา
อ่ะ
กูว่าฆ่ามันไง
เดี๋ยว
เจ็ดเท่
<laughs> ยังแม่
ไอ้กลุ่ม
นักฆ่า
น่าจะกูจะตาย
ไอ้โกม
จ๋ามีคนยิงผมมาดิ
ใช่
เป็นกูมืดเลย
นี่คือสาเหตุที่เมีย
โอ้สองทางด้วย
เฮ้ยยังไม่พูดอีกเหรอเนี่ยเฮ้ยเหี้ย
กูไม่ท้องสักที อ้าวไอ้เหี้ยกูไม่ใช่มนุษย์ไง
เออก็ถูก
เออพี่ผมรู้แล้วพี่ไม่ใช่มนุษย์แค่นี้
ฉันเนี่ยอยากเป็นมนุษย์อยู่นะพี่
เห็นกูเป็นเรื่องตลกได้
เฮ้ยผมมาช้าเหรอทุกคน
ไม่เป็นไร พวกมึงลบหลู่ original ไม่เป็นไร
เออรู้แล้วไอ้โกมเอาไป
เดี๋ยว
ยึดแม่
แล้วแต่พี่เลย
ลบดู original ด้วย
ทุกครั้งที่เขาหาเรื่องให้แบบ
อ่ะยังอีกเหรอ
คนบริจาคเลือดอะเขาว่าเลือดในสต็อกไม่พอเว้ย ที่เขาหายหายไปแล้วเขาปิดข่าวกันอยู่อะ
ครับ คือพี่เอาไปกิน
เออผมเชื่อ
เหรอ
กูเลือกที่จะ กินเลือดสดๆจากถุงมากกว่าทำร้ายคนบริสุทธิ์
อ๋อพี่ขโมยเรื่องโรงพยาบาลเหรอ
ไปซ้ำกูด้วย แม่งไม่ซ้ำกูด้วย
แน่นอน
อืม
รอเพื่อนมาซ้ำ ปะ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 
แต่พวกมึงลบหลู่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรู้แค่นั้นแหละ
โอเคพี่
พี่เดี๋ยวผมติ๊กตัวหนึ่ง
กำลังไปกำลังอ้อมไป
ชีวิตวัยรุ่น แบบเรา มาตายลง
แล้วมีตัวหนึ่งลงม้าหมุนไปไหนแล้ววะ
ไม่อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้
แล้วตามผมหนึ่งจุดศูนย์ครับ เป็นมาชา
พร้อมป่ะพี่ชาย
ไปเลย
ปั๊บ มันกระโดดลงไปแล้ว เจ็บโอ้ยเจ็บแล้ว เอ็ม สี่ ว่าไงนะ
เจ็บตัวนึงมันสองตัวคน
พี่ตรงนี้มีตัวหนึ่งที่ผมครับ
พี่พี่
ก็อยากโดนดูดเลือดเลย
ไปเลยแวมไพร์ไปแล้ว
อยากโดนดูตรงคอ ใต้ล่างใต้ใต้ตีน
ใต้ตีนพี่เหรอ
ใต้ตีน
แม่ชุดเดียวเลย
ข้าวผัดไข่
ข้าวผัดไข่
ถามที่ไข่ดาวหรือไข่เจียว
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เปิดมาสวยมาให้ชุบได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 ้เปิดประตูหน่อยดิเปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อย เปิดประตูหน่อย
รอแป๊บรอแป๊บโอ้ย
จะปัดข้างล่างได้ยิงตัวข้างล่างได้ ข้างล่างใต้ตีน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 เลยใต้ตีนเลยใต้ตีนเลยเออนั่นยิงฟรี เออนั่นแหละ
ตัวไกลที่ยิงพี่เทน
อยู่ตัวกลางตัวท้าย
มันตัวทีมพี่น็อกแล้วไม่เหรอไอ้พลทีมแล้วนี่
น่าจะชุบกันขึ้นมา
อืมใช่พี่
ไปสองตัว
สองตัวมีสองตัวพี่เทนปั๊มเลย
เนี่ย
โอ้ย รอแป๊บ
เจ็บแล้ว
ซ้ายน็อกหมดแล้วเหรอซ้ายน็อก
ขาดนัดเดียว
น็อกสอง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 
หมดแล้วใช่ป่ะ ทางซ้ายใช่ไหม
เดี๋ยวในตรงบ้านอ่ะที่เป็นปล่อง
บ้านบ้านขวา
ทางขวาน็อกสองเหรอ
ไม่ไม่ไม่ตรงตรงสโมกอะน็อกสอง
ท้ายนับสอง
ยัง
ไอ้เราหนึ่งเราเป็นพี่อ้อมอยู่รอกันรอ
น็อกน็อกน็อกอีกน็อกอีกน็อกอีก
สวยเพื่อนสวย
อยู่ตรงที่เดียวกันพี่จอนเหลือข้าวผัดไข่เหลือข้าวผัดไข่
ต้องเอาต้องเอาต้องเอามาเป็นไข่ตัวเดียว
เหลือข้าวผัดไข่
ข้าวผัดเหรอ ชาร์จบ้าน เอามันสุด
เป็นสองตัวแล้วชุบมาสอง แม่จอนนี่ว่ะ แม่โดนทับแล้ว แปะแปะแปะ
เฮ้ยพ้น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 
เฮ้ย
โอ้ยอ๋อกดไปแล้วกดไม่ติด
แกล้งไม่เด่นดูดิ
เชี่ย
เด่นดูดูดิคนเราเลยนะ
เชี่ย
แกล้ง ผมรู้เลยตั้งใจ
เชี่ย เชี่ยช็อตนี้
โอ้เฮียแบงค์อีกแล้ว
เสร็จแม่
ไม่มีอะไรพูดว่ะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
โอ้ยเฮียแบงค์อีกแล้ว
อันสอง
โดนส่งมาชัวร์
ตัวไอ้เปรมเหรอเป็นในแบบเปรมเหรอ
ใช่ส่งมา
เย็นแม่
เฮีย
ช่วยแท้ๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยดีเปะใช่เปะเอ้ยเฮียนี่กูจะรอด
อืม
ต้องช่วยป่ะอันนี้แล้วพี่แบงค์ต้องช่วยป่ะ
อ่ะไอสัตว์อ่ะไอเหี้ย
แม่พี่แม่งโซเฟิร์ส
เออเจ๊งไอเหี้ยบูลลี่แม่งดิไอเหี้ย
แม่ด่าเจ็บมากนะไอ้สัตว์ด่าครับอื่น
<laughs>
มันมายุ่งกับเราเลี้ยว
มาแล้วชาร์จแล้ว
ไอ้ไก่มากู
อ่ะ
ใกล้แล้ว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 
ใกล้แล้วอะจอน
บนไหวเว้ยไอ้บนไหวเอ้ย
ตุ้ม เป็นแม่ไหวกูไหวเพื่อนโอ๊ย
เข้าใจวะ เราควรเข้าประเทศเราจะไปต่อ
จากเลยอาจากเลยช็อตไปคิดว่าจาก
ประเทศได้แหละ
เฮ้ยสามโมงแล้วกิจกรรม
เลยระเบิดเข้าหน้ากูซะ
บวกพี่เทนบวก
ไหวพี่เล่นไหว
ไหวไหวไหวแล้วไหว
ไหว
ปจก
มาดีกว่า
โตเฟิร์สชิบหายเลย
พี่เทนไอสัตว์
เดี๋ยวด่าโคตรเกลียด
ด่าคำอื่นได้เปล่า
เยลโล่
ได้เปล่าไม่ได้เหรอ
เป็นผมเป็นผมกดลบ
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าเกมนี้ต้องคำนี้เท่านั้นนะ
ผมลบ พับจี ทิ้งเลยนะเดี๋ยวด่าครับไม่เล่น
แม่
พับจี อ่ะ
แม่ละแรงจัด เฮียรู้สึกแย่ว่ะ
เจ็บกว่าคำหยาบอีกนะ